สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เรามาดูโค้ดแปลกๆที่ไม่มีในคู่มือนะครับของค่ายยามาฮ่ากันเด้อ โค้ดที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ถ้าหากว่าใครอ่านโค้ดออกก็จะเป็นโค้ด2222นะครับพี่น้อง FC ในกรณีที่รถติดโค้ดในลักษณะแบบนี้เบื้องต้นนะครับให้ท่านไปทำการชาร์จแบตเตอรี่เช็คค่าโวลต์ค่า CCA แล้วก็ค่าแอมป์กันก่อนเลยนะครับหรือว่าลองสลับแบตเตอรี่ก่อนนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับส่วนมากจะเจอปัญหามาจากเรื่องของแบตเตอรี่นะครับและส่วนที่ต่อมาที่เราจะต้องทำการเช็คถ้าหากว่าเช็คแบตแล้วไม่หายก็คือวงจรชาร์จไม่ว่าจะเป็นมัดไฟฟินคอยนะครับหรือว่าแผ่นชาร์จนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายตามด้วยสายเมนของ ระบบชาร์จนะครับทุกท่านนะสายเมนหลักเลยที่ขึ้นจากมัดไฟฟินคอยมักจะหลวมนะครับไม่แน่นช็อตลัดวงจรนั่นเองนะครับทุกท่าน